อันนี้ลิ้นก็มีเนาะ
ลิ้นก็มีจ้ะ
อ๋อ
หมูหางก็มีกระดูกก็มี
บ่
มีครบชุดเลย
โอ้เอ๊ะ จะไหนกินนี่นะครับ
ต้มซุปหางวัวไงจ้า
นี่บ่ อ๋อ การ เครื่องในข้างเนาะเครื่องในมันเนาะ
ครับอยู่ได้
โอ้เป็นการนี้นี่เลย สุดยอดเลยว่ะ
อ้าวจ้ะ
โอ้ตับงามแท้เลย
อันนี้ก็ดีมัน
เนาะ
จ้า
อันนี้ขายเป็นถุงหรือขายไปไหน
อันถุงละ300ค่ะ3 ขีด
อ๋อตัวนึกว่าแบ่งมีอยู่บ่ฮะ
ฮะ
ดีมีอยู่บ่ฮะ
นี่
โอ้ได้การซะนะครับ เนื้อก็งามเนาะเย้ เอาได้การบัดเดี๋ยว ยอดบ้านดงมกไฟนะครับ ซื้อเนื้อบ้านดงมกไฟ ขมิ้นสกลเนาะ
จ้า
ครับผม อ๋อ ซื้อเนื้อมาก้อยมานี่ มีอย่างในรถนี่ โอ้การแท้ ซอยจุแม่นบด แล้วแต่มักเนาะ เอา โอ้แก้ข้าวบ่นี่ บ่ได้เททางพุ่นบ่ทางพุ่นก่อนบ่ เอา แก้ข้าว ผักขะเม็กเด้เนาะ โอ้ผักขะเม็กบ่นี่ ขะเม็ก กินกับลาบมันก็แม่นแนวบ่ บ่ เอาก้อนจะอด แก้ข้าวเนาะนี่ละ ร้านกับน้องบ่าวมาหาเดียวเนาะ <laughs> อายุมันนี่ วันอาทิตย์เนาะ ปาโทชื่อบาท แม่นบ่ มา มาบ่ายเพิ่นมึงดู โอ้ น้ำมีบ่ เนาะ โอ้รายการ เอาซอยบานนี่ <laughs> บ่นังบ่อด นังแนมยังคือ จื้อบาดนี่ พอตอกก็สิ อยู่เราเงี้ยเนาะคนผิดหวังเนาะ
บ่ค่อยเห็นมา
แล้วจะมิ่งนี่แหละ บ่ สิงอำเมียนนิโย มาหมดแล้วเนาะ
จักหมอยุทธมื้อใด
เอ๊ะยังกันนะ เอ๊ะสังกันนะ ครับ สวัสดีครับผม ฮะ ธรรมดาเฮานี่แล้ว ซอยจุเนี่ยโอ้ กอยเจียวนี่เนาะ อด
จำเป๊ะ
<laughs> ในการ
ที่อามเห็นเมื่ออะไร
อยากมา ครับ
อ้ำออกไปวิทย์หน่อยนึง
แม่นบ่บ่เสียดายเนาะ แล้ว ให้หมอไปเนี่ย หมอก็จะเครียดแน่นะถ้าเฮาบ่นะหาแก ครับ เอาไหม ชาร์จอีกหน่อยไหม เอา มันตึบมันยังมีแห้งเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาย่างใส่ไปก่อน
เพีย
ขี้เพียบ้านเฮาเนาะ
เพียบ้านเฮา
เป็นวงกลมแบบนี้มันคักบ่หรือมันบ่คัก
นี่แม่มาตองแล้วไหม เลื่อนลงแบบไปจี้เลยบ่
<coughs> ลงรถแล้ว แบบบ้านเฮารถแล้วเนื้องอรอดเด้มันจะบ่เจียก <laughs> ในการบ่
เอาไหลลงตามมีด
แบบจะจานรถได้อ๋อตัว พอพกเดียวพอละเนาะ
อ๋อ
พ่อคิดว่าสิงอำเด้
นี่ก็ผมจนเหี้ย
โอ้ ย
แบบออกมา
ใส่มึงดู
แบบ
นี่ วัดมึงดู ตอนมึงดูตอนมา ดู ไม่ได้แวะเขา
บะไลจำเปะ
เนื้อหนึ่งงำ เลยกิน ขี้เพียเนาะ เอาหมด
ข้าวก่อน
เทข้าววะ อย่าจื้อบาด ขมคัก โบกโจรบ่
บุกโจร
สองโบกแล้วเนี่ยโธ่
น้ำใสๆ
แมน อันนี้คือผักอัน ยังอด ผักขะเมกได้ไว้กินกับก้อยลาบเข้ากันดีบอดเด้
เข้าค่ะ
บ่
ในการแหละตัวนี้
แม่นบ่มันเป็นฟาดๆเนาะ
พลาดแล้วก็ บรรดาโกยจัดให้เบิด
<laughs> เพิ่นไปลูกสาวว่าเอาให้เพิ่นได้เงินเพิ่น20 บาทดีใจเกือบตาย ไป เอาบ่ไปแล้ว เสียเงินก็ให้กูไปก็ได้ตัวไปอย่างเข้าหลัง ไปซะ ไปตินอันไปกิน อายกินอย่างเขาแม่ว่าอดผู้เฒ่าอ่ะ
เท่า
ก้อยบาดนี่ก้อย บ่แล้วมักไว้ก่อนเพิ่นว่า มักเพียไว้ก่อน อันนี้ต้มหมูต้มหมูอด ลวกอยู่บ่ เอาลวกมันสิเจ็บท้องเด้ มันสิตดได้คือมื้อนั้นเด้
ไปต้มซะก่อน
เอาแต่อันเพียอ่อนนี่บ่ต้มก็ได้ดอก มันอ่อน
เลือกโคสกันหรือบ่
คั่วก็ได้อดซะนี่ เอาใส่การแต่ก็มันกินมันน่ะก็ต้องคั่ว
มือไปดำหน้าโอ้เราจะตัดสินจางลงให้หน้า
ไป
ไม่ใหญ่
แล้วบ่คิดว่าเจ้าของเฒ่าเนาะความดันขึ้นเด้บาดนี้ จื้อบาดนี้ แน่มาหนู โอ้
มาจอกจอก
อาแม่นอด อาแม่เบนเบิ่งแน่ เฮ็ดมือนะ
แม่ครัวแม่ครัวเจสีเออแม่ครัว
<laughs> ไปไป
โอ้เขาไม่ได้ของขัง
โอ้กลัวเด้เนาะ เงินหมด
ขย่ำขย่ำเข้าไป
ในการบัด เป็นได้ครับจะบอก ไปซิม FC เบิ่งดูครับซิม FC เบิ่งดูเป็นคอย เอาที่ใส่ระบอก
ร้อยครับ
อ๋อเอาดู FC เบิ่งดู มาเล่นบ้านหลานชาย
ไปแบบ
บ้านๆเนาะ
บ้าน
เออ ไหน ตายวัดไป บ่อยากอันเขาเอิ้นหยัง บ่อยากเผ็ดเนาะ พอดีทำนี่เนาะ อ๋อทำนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยการ
พอหอนหอนลำไส้
<laughs> คักๆ